สวัสดีครับ ผมมีคนไข้ ED รายหนึ่งนะครับ อายุยังไม่มากเลย ไม่มีโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็น ED ขั้นรุนแรง เรียกได้ว่าไม่ตอบสนองต่อการให้ยาใดๆเลย ตัวเขาเองยอมรับนะครับว่าเขาใช้สารเสพติดมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็กำลังเข้าโปรแกรมการรักษาอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่ายาบ้ามีผลต่อสมรรถภาพทางเพศยังไงบ้าง เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทอย่างไรทุกท่านคงพอจะทราบดีนะครับ คือมันออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาททำให้ระบบประสาทไวต่อความรู้สึก ไวต่อสิ่งเร้ามากกว่าปกติ แต่สำหรับระบบหมุนเวียนโลหิตนะครับ ยาบ้าทำให้เส้นเลือดหดตัวทั่วร่างกาย หัวใจเต้นเร็วขึ้น มีผู้ทำการศึกษาในหนูนะครับ เมทแอมเฟตามีนทำให้เส้นเลือดที่องคชาตเกิดการหดตัวทำให้เกิดภาวะ ED อย่างมีนัยสำคัญ และเมื่อใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะครับ คนไข้ก็ต้องใช้ยาบ้าเพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ แล้วก็ต้องใช้ยากลุ่มไวอาก้าเพื่อช่วยในการแข็งตัวทำให้วงจรการแข็งตัวตามธรรมชาติถูกทำลายไป และเมื่อคนไข้ลดหรือเลิกยาบ้านะครับ ทุกคนพอจะเดาได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น คนไข้จะไม่สามารถมีสิ่งกระตุ้นได้เลย เนื่องจากไม่มียาบ้าใช้ในการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ การใช้ยากลุ่มไวอาก้าเพียงแค่ช่วยขยายเส้นเลือดเท่านั้น ไม่ได้ช่วยในการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศเลย เพราะฉะนั้นการรักษา ED ในคนไข้กลุ่มนี้ต้องอาศัยความอดทนและกำลังใจมากนะครับ เพื่อหวังว่าในสุดท้ายคนไข้จะไม่ต้องลงเอยด้วยการผ่าตัดใส่แกนเทียม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ